ใจตัวน้อยอยู่แล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
อยู่กับหลานสองคน
พ้อกันตอนช่วงบ่าย มื้อนี้มาว่ามาบอกเจ๊สายกับเห็นพ่อมินนี่เผาฮ้านมื้อนี้ปู้เป็นพ่อค้า
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขสุขคนสบายดีสมองสบอนพี่น้องเอ้ย
เป็นพ่อค้า
มื้อนี้รับบทเป็นพ่อค้าพี่น้อง
นี่
ขายน้ำขายของ
ลิตรเท่าใดน้ำมันน่ะ
มัน <laughs> จักเท่าไรเด้อบ่ดาวเอ้ย
น่าน
พ่อค้าพ่อค้าจำเป็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮู้ราคาของเลยนี่นะ ร้อยจะเอื้อยว่าก่อนสิไปขายพริกให้อันหนูนี่เด้อคุณอาวว่าซั่น เท่าไรร้อยถุงละยี่สิบห้าเพิ่นว่ายี่สิบห้าบาทว่าดาว แต่ว่าตัวนี้นะข่อยบ่ฮู้เลยเนี่ยจักอิหยังเป็นตัวใดเลยค่ะถ้าสมมุติว่ามีผู้ที่ซื้อก็ถือว่า
เออ
ได้โทรไปถาม <laughs> เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่จักคนเลย
ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ ขึ้นเรือนก็อาจสิได้จัดอยู่จักแก๊สสองแก๊ส
แก๊สบ่โอ้โธมีมวนนะใช่แหละพี่น้องเนาะ
อืม มีม่วนมีม่วน
มันมีจักขวดบ่ล่ะมันมีจักกล่อง
ซาวสี่เด้
เอาสิบ่
อ่า
โอ้เตรียมมวนเลยพี่น้องมื้อฮื้อนี่ละว่ะ
ฮึ มื้อฮื้อมื้อฮื้อ
โอเคโอเค เราสิจัดเสือคอขาดไปสู้กินอยู่จักหน่อยเพิ่นว่า
ไปม่วนนำกัน คันเครื่องเสียงเด้บ่มีเครื่องเสียงหาอยู่ไส
โอ้ยสิเอาในไสดี
<laughs>
อยู่นี่ก็บ่มีบ่ได้เว้ย
ตายก็เจาะละตู้น้อยเดียวกัน <laughs>
<laughs> โอ้ยบ่บ่บ่ได้ม่วนบ่ได้เต้นแล้วซะแหละมือมือเฮือนเจ้ของไผเพิ่นมาใส่เนาะ
ของโรงเรียนอะนะ
โอ้ ของโรงเรียน
อืม
โดยโดย
แก๊สเท่าใดเนาะเพิ่นขายกัน เด้เพิ่นเขียนไว้เท่าใดนะแม่นอยู่เพิ่นเขียน บ่แม่นติเนาะ
ได้ยินว่าสามแสนปลายว่าดาว
อืม
กล่องกล่องใหญ่นะ
ตัวน้อยเด้
แววๆหาจักสิเท่าใด
อืม
สามสามปลายนี่เนาะ บ่เห็นบ่ดาวเว้ย
อืม บ่ยอมเขียนราของราคาไว้เนาะคุมื้อนี้
แม่น
อื้อผู้ขายก็งงเลยแหละนั่นน่ะ
งงงงมามาอยู่ซื่อๆใช่พี่น้องเอ้ยถ้าสมมุติว่าเอาเด็กน้อยอยากมาซื้อขนมห่อหนึงนี่หรือว่าถุงหนึงนี่นี่ก็
ผู้เฝ้าร้านซื่อๆ ต้องโทรถาม
สิได้โทรถาม <laughs> บ่จักเลย อ่ะคันฮู้ก็ฮู้คือขนมอันนี้ที่ฮู้อยู่เราก็เคยซื้อไปให้อัน
ห่อละ
อาบา
ห่อละห้าบาท
อ่าเคยซื้อไปให้เด็กน้อยอันลูกสาวคำเด้
อืม
ฮู้อยู่อันนี้
พวกมาม่าพวกยำยำนี่เด้ห่อละสี่พันคือว่าห้าบาทบ่สี่พันน่ะ
แม่นบ่จ๊ะ
อืมห้าบาทหั้นแหละเนาะแม่นเนาะ
โดย
ห้าบาท
สี่พันแต่ว่าขนมใหญ่นี่ก็งงคือกันนี่
ซาว
เศร้าบ่
เออ ซาวบาท
ทุกอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เนาะ โอ้ยเนาะ เต้นน้อยก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย
พาเติ้นไปหาหมอนำ
เต้นน้อยไปหาหมออีกแล้วโอ้ยว่าบ่ได้ ยังดอกเงินก็ได้
อืม
นู่นนี่นั่นไผก็รับบ่ได้
บ่แล้วมันตัดเองมัน
แม่นบ่บ่ได้
มันเย็นแล้วมันก็ตัดแล้วเนาะ
โอ้ มันเย็นแล้วมันสิตัดเนาะ
อืม คือว่ามีหลอดหลอดไฟแต่เก่าแถวนี้
ถ้าเพิ่นเปิดอยู่ไสบ่ข้างในนี่บ่ ทำมาเลยเห็นลุงมาเปิดอยู่เลยเห็นเราเปิดอยู่นี่บ่จ๊ะ
อืม อืม
บ่เคยพี่น้องเอ้ยบ่เคยมีร้านค้าเนาะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดหยังก็บ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย มานั่งเฝ้าซื่อ
มาเผาซื่อๆ
มาแต่อัน บอกพี่น้องถึงเฮือนนี่บ่
แม่น
อืม
โค้งลงมาพี่มาสิมาบอกเจ๊สายพี่น้องคือสิอยู่เรือนอยู่แล้วเนาะนะ
โดย โดยเพิ่นน่าสิอยู่อยู่บ่ดาวคือเลี้ยวลงไปเห็น โอนศีรษะโอนต้นโอนต้นอยู่
<laughs>
ไก่น้อยว่าจังเนาะ
ไก่น้อยได้มีเจ๊ดำอยู่หั่นเนี่ย
<laughs> สงสัยไก่น้อยนอนอยู่
อืม
ผู้ใดผู้อยู่เทิงเฮือนบ่ได้ไก่น้อยนะ
ใช่
พูดอยู่เทิงเฮือนผู้เฮ็ดแตะคานั่นเด้
เอ อ
ขายใช่เนาะโอนต้นโอนต้นอยู่ฮะ
<laughs> จึงว่า สิไปแวะซะก่อน
โดย
นั่นแหละ
อากาศก็ดีแน่เนาะบ่ดาวมื้อนี้เนาะบ่ฮ้อนบ่ได้
ดีพี่น้องเอ้ยหนาวนะว่าอะไรก็ได้
โดยผู้เช้านี่หนาวผู้ว่าแล้ว
หนาว
มันเย็น
หนาวบ่บ่หนาวช่วงนี้
แดดออกมานี่แหละสิอุ่นๆแน่เนาะ
เออเห็นเขาแก่น้ำดุอยู่บ่แถวนี้
ฮะ
เขาแก่น้ำสางดุอยู่บ่
จังหวะข้อยก็หันก็มาวังเที่ยงนี่แหละยังบ่เห็นบ่ดาว
น้ำสางเขาขวดน้ำสางเขาว่าซั่น
เขาจะดูดน้ำอยู่บ่ วัดน้ำสร้างนะ
ดูดมื้อแรกน่ะฝนตกหั่นเด้แต่ละปีจะมาเอาไปสร้างก็ยังฝนตก
อ๋อ แม่
สร้างตัวนี้นะสร้างอาถรรพ์
เนาะ เนาะไปซะปีนั้นก็เนาะ
เอ้ย
ฝนทึ่นมาโลด โอ้ยเนาะ ลงอีกแน่นอนบ่ดาว
อือเขาเจ้าไปนี่แหละ
เจ้าแก่กันเนาะ
ทางหน้าลงบ่ได้แม่นบ่ทางพู้นเขาจะตันแม่นบ่
แม่นนะน่าสิตันแล้ว
อืม
ผ่านอีกแล้วคอยมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงยังบ่ทันเฮ็ด
อืมกระท่อมเพิ่นแล้วแหละริมน้ำน่ะ
ยัง
ยังอันใด
ยังสิใช้ยังอีกแล้ว
ลูกตอกลูกติ่งบ่
โดย
อืม
มันก็ได้แต่ทำนั่นนะ ก็หยุดไปอีกเลยเด้
อืม
เขาเจ้าให้ไปเฮ็ดเวียกร่วมเวียกหยัง สร้างอะไรเขาเจ้าก็ยาก
เจ้าก็เล็ก
แม่นผัดสร้างบ่สำบายแนวหันกันเนาะพอไข้ก็ได้เที่ยวหาหมออยู่
อืม เลยบ่แล้ว
โอ้ยบ่ได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ออกปานนั้นเนาะ
พอปานนะไผก็ได้
เที่ยวหาแต่หมอ คนที่ได้เงินที่สุดก็คือหมอพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ใหญ่มากน้องตันว่าไปเรียนแพทย์เด้อบ่ดาวเด้อ เป็นด็อกเตอร์ใหญ่เลย
โอ้อยู่ลาวเรานี่นะจักสิว่าจั่งใดโลดนะคันเว้าเรื่องการร่ำการเรียนก็ได้
เนาะ แม่นเลย เรียนได้แต่ว่าเฮ็ดการบ่ได้
เหตุการณ์บ่ได้
อ่ะ เรียนได้อยู่ แต่ว่าเขาเฮ็ดเวียกยาก
ยากพี่น้องเอ้ย หาเจ๊สายซะก่อน โอ้ไก่น้อยใส่ชุดเหลืองเอ้อๆอยู่พู้น อากาศดีมื้อนี้ก็เป็นตานอนอยู่เดะ
อืม
พอนอนได้อยู่
สบายดีพี่น้อง เกือบเน่าคือกันแล้วน่ะ
อืม
ก็กันเกือบหมูเกือบบัวเต้ก็คือกัน โอ้
ชาเน่าๆนั่นแล้วไป
อืม
สบายดีพี่น้อง มันจังมันจังบ่ค่อยเชีย
อืม หากะมาฮอดนี่
แม่น
เอาไปเฮือนคนหลายแนวนี่นะ
อืม
มาหอดต้องก็มาโกยหนังเป
ใส่ขาดๆไปเขาจั่งบ่ลัก
อืม
อย่าไปใส่งาม อ้าว เขาลักไปแล้วแล้วจ้อย
แม่น
กะยามันเนาะอันนั้นมันขาดเลย
อืม มันขาดแล้วลักก็ลัก
ละ เฮ็ดยังนะไปเฮ็ดยังนะ อะไร
นี่น้องเหือตายนะน้องนะ
ป้าบ่นอนกูมุนดาวเอ้ย
<chuckles> ไก่น้อย <chuckles> มาบอกขึ้นเรือน
โอ้สบายดีสุขสุขคนเด้อ
ตอนเช้าวันศุกร์ ไปแต่ตอนแลงวันพฤหัสพู้นแหล้ว
ขึ้นจักโมงเฮ้ย ได้มื้อได้ยามแล้วบ่ขึ้นจักโมงวันศุกร์
แต่เช้าอยู่ประมาณหกโมง ห้าโมงปลายแบบนี้แหละตะเว็นบ่ทันขึ้น
ฮะ ก็ห้องเองก็ยังหาโมงปลาย
อืม
เกือบหกโมงแต่ว่ามันคือยังมืดเนาะดาวเนาะ
อืม
เออ
ยังมื้อ
เบิ่งโมงแล้วมันหาโมงปลายแล้วข้าวแล้วอย่ามันหกโมงเด้ อย่ามันตะเวนขึ้น บ้านน้ำมันยังมืดอากาศมันมืด
ตะเว็น ตะเว็นขึ้นก็บ่เป็นหยังดอกขึ้นหน่อยหนึ่งมันก็พอได้อยู่
อืมเอาไปยังดอก
บอกขึ้นเรือน
นะสแลข้ามคุณ
อืม
ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
แม่น ไผก็ร่ำ ไผอยากร่ำรวยหั้นแหละไผก็ได้ <chuckles>
ร่ำรวยบ่พออยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแรงนำพร้อม บ่ร่ำบ่รวยก็ขอแต่อยู่ดีมีแรงนะ แข็งแรง
แม่นนะแม่นแม่นแม่นบ่ร่ำบ่รวยอยู่ดีมีแห้งบ่ให้เป็นบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้โอ้ย
ร่ำรวยก็
ถือว่าคนนั้น
มันเจ็บเป็นก็ โอ้ย ก็คือเก่าแหละ
แม่นคือห้าก็สิเริ่มรอบอกคนถึงมื้อนี้บ่
วานนี้ก็บอก วานนี้
อันนี้วันพุธ
อืม
เองก็บอกไว้เป็นลื่นหาหกมื้อบ่ทั้งเผื่อสิเตื้อยเนาะผู้เดียวแหลมให้
จักกะดิกะบ่ได้เอาหลายปานใดดอก พอญาติพี่น้องหั้นแหละ
อืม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 
จักสิเอาหยังให้เขาเจ้ากินแหน่
จังได๋
อืม กินหยังก็กินไปหั้นแหละ
หวานก็ได้พอถามเตงบางคนกันสีขางัวบ่บ่ไปไปบอกเขาเจ้า ไปนั่งบอกเขาเจ้าสีขางัวบ่บ่
อืม
<laughs> เขาถามได้
อืม มีนาลงมาเล่นนำบ่
อืม
อืม
ทำเขาแล้วสิมึงอ่ะ
อืม พ่อเพิ่นไปไส พ่อมาส่งไว้
โอ้
บ่ พ่อขึ้นไปเอา พ่อไปเฮ็ดงาน
พอน่ะบ่อยู่แล้วไปเฮ็ดงาน
เออ นอนเนาะ นอนส่ำนี้นอนมื้อหนึ่งจักเทื่อส่ำนี้
อยู่เรือนน่ะสองเทื่อ มื้อนี้เราก็นอนแต่เช้ามาอยู่
อืม จักปีแหละ
มีหมู่ ปีสิบกว่ามื้อ
แล่นหันแหละ
กำลังแล่น
โว้ย
ฮะ
แล่นยังวะน่ะ
<laughs>
จังหัวควานน่ะ ปีสิบกว่ามื้อ
บ่แล่นนะเดะ ตอนสองเดือนน่ะก็ยังเต้นดีดองๆอยู่ บ่ตอนอาบน้ำนั่นนะ <chuckles>
อ่า มันหักมันหักหันแหนน
เออ
น้อยๆคนนะ
อืม
ตัดลางคนมาก็สิงานสิดอหั่นนะ
อืม
คนก็สิงานนั่นย่างนั่นแลนบ่ แต่บักไก่ยังปีปลายจะแม่น
แล้วบ่าวไปไสซะ
เมื่อเฮ็ดวัดก็บ่มากินข้าวเพศเลยกินอยู่วัดเลย
อาหารดีอยู่วัดก็กินอยู่วัดหั้นแหละ
เอออาหารเกิดอยู่วัด
อืม
มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงสิออกมา
บอกเพิ่นนำเด้อ
มาหยังเนาะก็เจ้าบ่พอ
หมู่รถเอากะหันแซ่บๆเข้าไปก็บ่ออกมาเท่านั้นแหล้ว
บ่ก็เจ้า
ออกมาหาเมียก็จำแจ่ว
เออ
ก็เจ้าว่าเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนอยู่ซ่าเลยบ่อยากมาบ่อยากลงขาบแรง
อืม
ดีละกินน้ำกันอยู่หั่นกินแจ่วก็กินน้ำกันอยู่หั่น
ต้องเอายังใส่ได้ยัง
ได้ได้หมูกับเป็ดไก่นี่แหละ
อืม เอ้ยคือกันใส่เอ้ย
อืม
อันนี้แนวมันเนาะหมูเป็ดไก่
อืมหมูโตหนึ่งโตละห้าพัน
ปูปลาอืม ห้าพันบาทมันก็ถือเป็นเงินอยู่ สอง สองล้านปลายบอก
สองสามล้านพู้นแหละ
เออเออประมาณ
อันนั้นเด้อเฮ็ดเฮ็ดหมูน้ำตกเอาเด้อ
เหยียบสามล้าน
อืม
ห้าพันบาท
อย่าไปลาบหมู
ลาบหมูมันบ่แซ
อ่า
มัน่บ่แซ่บ
บ อืม
เฮาก็เฮ็ดไร่เฮาก็เฮ็ดอย่างเดียวคันหมูเป็นโตน่ะเนาะ
ปิ้ง อืม เราก็ปิ้งนำอิหยังนำหั้นแหละ
ลาบน้ำตกน้ำ
อืม
ปิ้งน้ำเฮ็ดน้ำตกน้ำ
อืม
ดาดจำแจวแน่
ดาดนำหั้นแหละ ของมันเป็นโตเด้เราก็ไค
อืม ผมเต็งยังว่าเอาสิบโลก็ยังเจ็ดแสนหาเนาะเกือบล้านแหละ
อืม อืม
โอ้ยลาบปลาตองชงโขกก็มันสิเหลือพุ
ลาบปลาตองไปได้เรียบร้อย
เรียบโลด
แล้ว ว่าพื้นชาติฉันบ่ได้จำจะคำ
ลาบปลาตอง
สองโขก
แต่เอาอยู่ไสปลาน่ะ ไปได้มาได้ไส
ปลาตองเขาซื้อไปยำแรงไปตลาดยำแรง
ตลาด
เจ้ามักกินปลาตองเอาปลาตอง
โลเท่าใด
เออเขาเจ้ามากได้
เฮ้ยเอ็งเบิร์ดแจ็คแซนก็ซื้อปลาตองเฮ้ยจำบ่ได้
หมูยังว่า
จ้ะ
จักโล
ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ค่อยเลยนะหมูพิษพยาธิ
สี่หรือหา
บ่สี่ก็หา
พิษ
แค่
โล
พวกนี้
อืม
ปันกันไก่ดำนั่นมันลืมดาบ่สี่กับหา
โลเท่าใดบัดนี้
โลละแสนหรือแปดสิบ
คือว่าโล
แสนกับแปดสิบ
เออ
สองอย่างแหละ
มาซื้อเป็นตัวมาแล้วมาขูดเอา เอาแต่
อืม
เอาขูดเอา
ซีดมันออกไว้ บัดนี้หัวมันกำนังมันเฮาก็ต้มไว้
จักโตได้มื้อนั้นน่ะ
สอง
สองตัว พี่ตัวหนึ่งนะ
ตัวใหญ่ได้ไหมตัวใหญ่ๆโอ้
ได้บักหลายบ่ลาบน่ะ
สองโคกเฮ้ย
สอง สองโขกบักใหญ่
โคกบางใหญ่ๆ
เออ
ป้านั้นยังบ่ได้เหลือ
เอาปลานำ เอาเป็ดนำ
ถ้าเธอเสียเอา
บ่
เอาสองตัวใหญ่ๆก็โอเค
เดินลาบนำบ่ต้องขัวลาย
อืม
ส่วนหลายเขาเจ้าเขาเจ้ามากินดิบลาบปลาตอง
เขากินดิบ
อืม
มันแซ่บ
อืม
โขกผาดเนาะดำจนจะเต็มเนาะ
อืม
โขกไปก็ได้
ลาบมันจึงมาขึ้นหน้ามือเมื่อโบ้ย
ในซอนไอ้ดำละโอ้ที่ ฉันว่าสิกินบ่ได้กินจะคำ จ้างว่า
ได้ อืมได้ซีมได้ซีมแต่ว่าจ้างว่าเค็ม
ค่ะไม่คุณ กลุ่มเอื้อนกลุ่มน้องก็จะดีใจให้ค่ะไม่คุณแต่คือ
อืม
ฉันก็โอ้ยกันใจยันบ่พออยู่พอกิน
เบิดจักแพ็กน้ำมัน
สิบกว่าแพ็คผู้ใด
อืม
น้ำอัดลม น้ำน้ำน้อยก็สิบกว่าแพ็ค
อืม
น้ำน้อยน้ำอันนี้เด้ น้ำกินนั่น
น้ำกินน้อย
เออ น้ำอัดลมก็สิบกว่าแพ็ค
อืม
สิบกว่าแพ็คถ้าเป็นน้ำมาซาแพ็คก็สิบ่เรือดาว
อืม
ก็เอาตุกใหญ่นี่แฮ่งก็คักแหล้ว
เออ
หิ้วไปหิ้วมันมันก็เบิดคันตุกน้อยก็ไคแหน่
เออ ตัวหน่อยก็แน่ตะกี้ฉันว่าเออฉันให้ข้าวเหนียวกินในนี่
อืม
ใหญ่แบบเขาอยากเอาเมื่อก็เอาเมื่อเขาเขาเจ้าบนเหนียนกินเลยพอยังน้ำแข็งมันมันอยู่ไกล
อืม
เขาเจ้าแบบเออเอาทุกใหญ่มาเลยเอาทุกทุก ก็บ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน ไก่น้อยแล้วเรามาป่วนแถวนี้
โอ้ย ป่วนแต่เช้าโอ้โห
แช่ยังแช่น้ำบ่ดื้อๆอยู่นี่
น้ำกิน
อืม
ใช่แต่มันบ่ตายตู้เอามาไว้แต่เหิงมาเปิดมันยังคืนมา
เออ มันบ่มีแนวเฮ็ดมันมันก็บ่เป็นหยังดอก ไว้แช่เนาะมันก็ไคแหน่
ขึ้นขึ้นไปก็ขึ้นแรงแน่มันจังสิได้ในอยู่ในกินมีแน่
อืม
ปลาพวกนี้ไปตะเวนได้อีกได้
อันสิไปซื้อเอาปลานั่นแหละเอา
เออ
อืม
เป็ดไก่หมู
ไปน้องเป็ดตัวเองมีเนาะ
มีจักโตเป็ดสี่ห้าโตนะ
ของเต็งก็หกโตมื้อละเนาะ
อืม
อืม
ปลาขาวกับจักโลวะ มาเห็ดซองซึ่งเนาะดำ
อืม
ปลาขาวเฮ็ดได้ใด
มกปลาขาว
หนึ่ง
มกปลาขาวนะมันแซ่บ
อืม
มกใส่อัน
โลได้ได้ปลาขาว
อะไรดำ จำบ่ได้
ลืมเลย
เออ
มันมาถามนะมีแต่ลืมก็ลืม <laughs> อู้สองไอ้น้องเพิ่นสิพากันไปซื้อแล้วก็
ลืมบ่ล่ะบ่
บ่แม่น
ลืม
จื่อฮอดราคา
หาโลผู้ติดำธงบักใหญ่
จักห้าโลหรือหกโลแล้วมื้อนั้น
ธงบักใหญ่ได้ดาวพี่ ธงปลาขาวนะปลามันก็นี่นี่ตัวประมาณสัน
เออ
ว่าสิบ่เบิดได้อันหมกปลาน่ะ
ปลาขาวมันตัวดำๆ
ตอนเรามาแต่เช้าคนเขาเจ้าบ่ทันมา
อืม
เรามาแล้วเราก็เราก็เมือแต่เช้าแหน่
ปลาหมกปลาขาวนะว่ามันสิบ่เบิดได้ซองซึ่งมันใหญ่ๆ
แหลมาแต่เช้าบัดบ่ว่าเฮาสิเมื่อก็เด้อละเช้า ตักลาบปลาให้มันกินแล้ว
ฟ้าวฟ้าวแหน่เราก็เลย
อืม
ซิ่งเมือ คนก็บัดนี้สวยๆผู้เราเมือเขาเจ้ากำลังลุๆๆๆขึ้นออกมา
มันมาอีกรอบจอยมากินข้าวหัวมีแต่สิต้มปลาดุกนึงแล้วป่นสู่กินว่ะ
ปลาดุก ปลาดุกได้มาไสเกาะ
เนี่ยเธอมาใหม่
อืม
<laughs>
ก็พอมีนี่เห็นดิช่วง
อืม เออ
เออ
บ่ายๆเห็นดิ
อืม
มาอั่น มาแล้วเห็น
อีพี่เอากระแจรถไว้เห็นดิ
เห็นอั่น
เออ
แม่ เห็นป้าแม่เสะเอื้อยจ้ำมันรับขวดละปลาแป๊ะแป๊ะนี่มากินนำกูนี่ว่าซั่น
อืม
<laughs>
ว่ามีแต่ปลาดุกตัวนี้นะว่าเจ๊สายซื้อจังซื้อน้ำมันเมียบอกควัน
พอดีคำมาน่ะเต้นกระต้มป่น ห้องแนวกินกับพอดียังวะนะ
อืม
<coughs> พอดีพอดียังเลือกเออน้องห่อได้ดาว เขาก็ได้บททุกคนได้ดาว
อืม แม่นหั้นแหละ
คันก็เจ้าบ่ห่อก็เออสิเลือกกินกับบ่ว่ากันว่าพืชเว้าสุพัง
อืม
ก็เจ้าเทเอาห่อเอาก็บ่ว่ากันได้อันนี้นะแนวมันอยู่แล้ว
บ่หักหาว่าพืชนั่น
เฮาก็สละก็แห้งน่ะเด้
ลาบปลาและลาบปลาตองนะโอ้ยแซ่บสุด
อืม
ก็จะเทเอาห่อเอาพูละมุกยากจ้ะ
เบิดประมาณจักแสนปลาตองสองโต
<coughs> สองแสนปลายเลยเฮ้ยเนาะดำ สองแสนปลายตัว
มาขูดแล้วเอาใส่
อืม
แต่ว่าตัวเขาขูดแล้วนะมีอยู่แต่มัน
ตู้เย็นไว้
สิไปเอาปลาตองหั้นแหละจัก
แพง
อืม
ตัวเขาขูดแล้วมันมีแต่มันแพงเขาเอาซื้อเป็นตัวมาขูดเอาเองลูก
อืม
อืม แพงกันถูกขึง
ลาบใส่ผักเสริมสีละลายโอ้
ผู้เฒ่าผู้เขามักกิน บักขัวก็ขัวเขาเจ้า
อืม
ลาบใส่ผักเสริมหลายๆใส่หัวหอมน้ำเนาะดำ
อืม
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 จังแซ่บ ลาบปลานี่กินฮอด
อีแม่ช้อนน่ะเฮ็ดลาบบ่เผ็ดมื้อนะคะ
กินฮอดอีแม่ลาบปลานี่เราลาบแซ่บ
โคของเราซ่าน่ะเฮ็ดเผ็ดดูบ่มีไว้ห้องเจดำปานแจ่ว
อืม <laughs>
บ่ตักบ่โหลดมาบ่ได้ถั่วได้กะหัว
เซฟเซฟเฮาขาดบ่ได้คือบ่าวมีเนาะงานใดก็แม่นพี่น้องงานใดเนาะ
บ่มีบ่ว่างดอกงานเบาแป๊บมื้อน่ะ
เอ้ามื้อเดียวกันติ
อืม
อือ
แล้วกันบาทนี่สู
วันที่สองเลยถึงวันที่สอง
อืม
อ้า
งานงานดองบ่าวแปะ
เซฟใหญ่ขาด
เชฟใหญ่มาบ่ได้เชฟใหญ่คาเลย
เมื่อนั้นก็บ่มีก็ลาบเป็ด
อืม
อืมอืมอืม
ตามงานเบาแป๊บพี่น้องเอ้ย บ่าวมีนี่บ่ได้มาเลย
อืมอืม
บ่ บ่เห็นเลา
อย่าลืมซื้อมะกอกมาเด้องานฉันน่ะฉันลืมมะกอกว่ามันบ่อยากแซ่บลาบเป็ดนะ
มีมะกอกบ่แถวตลาดน่ะ
บ่ได้อึด
อ้าว ค่อย
ฉันน่ะลืมนี่ว่ะ
อืม
อืมลาบเป็ดน่ะต้องใส่มะกอกโอ้ย
เออจะมาใส่แต่บักนาวมันบ่อยากผัก
อืม อืม
ตายนะลูกกูอ่ะ
มุนบ่นอนกูน่ะแล่นออกแล่นเข้า
พัดลมอีกพัดแต่ไผพัดลมน่ะ
ผัดในเข้าแหละ
จ้ะ
<coughs> เขาแล่นผ่านไปผ่านมาพอได้เย็นเนาะ <laughs>
ถ้าเขาเมื่อยเขาก็มาจึงใช้พัดลม
คืนนี่จนนั้นปิดพัดลมไว้ลมทางหัวเออจะปิดอันนั้นปิดหน้าต่างไว้ลมทาง
อืม อืม
ลมมันนี่ได้คืนนี้
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ก็ยังว่านอนหลับหลับก็ยังว่า